สวัสดีครับร้านเจริญทรัพย์ประดับยนต์ะไทยราชครับวันนี้ผมมาให้ดูการติดตั้งจอ Android 9นิ้ว Wi-fi แท้นะครับอยู่ใน Toyota v i o อ08นะครับตัวนี้มาพร้อมหน้ากากนะครับเป็นจอ9นิ้วตัวนี้สามารถเล่น2จอได้นะครับเป็นงานโนแบนนะครับเริ่มต้นราคาพร้อมติดตั้ง4,900บาทนะครับวิธีเล่น2จอก็คือเราเปิดแอปขึ้นมาค้างไวนะครับแล้วกดตัว2ปุ่มตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดแอปอีกแอปหนึ่งก่อนอ่าเป็น YouTube นะครับเสร็จแล้วกดไอ้ลูกสอนเป็นจอสองจอ้อนมันจะขึ้นเป็นแอปที่เราเปิดค้างไว้นะครับให้ให้กดแตะและลากนะครับอ่ามันจะเด้งขึ้นมาสองจอพร้อมกันแล้วนะครับอ่อตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือวิธีการดอบแสงหน้าจอให้สถานการณ์นะคะเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับกดกสไลด์ลงมานะครับ จิ้มตรงนี้แช่นะครับ่ะจอจะเล่นได้เหมือนเดิมนะครับสอบแสงแต่ทีหนึ่งจอก็มานะครับเป็น2จอได้โหลดแอปติดตั้งได้เป็นจอ a อ d r o i d นะครับอันนี้คือกล้องถอยนะครับภาพชัดครับมองสะใจเลยนะครับอันนี้คือกล้องถอยสนใจติดตั้งได้นะครับมีจอ Android ติดตั้งรถยนต์เกือบทุกรุ่นนะครับเป็นงานตรงรุ่นนะครับร้านเจริญทรัพย์ประดับยนต์ไทยล้านนะครับ ติดต่อได้ที่0 9 4 4 8 6 6 4 5 8นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับ